การ CHoCH ไม่ได้แปลว่าจะกลับตัวเสมอไป หยุดหลงกลและรู้ทันด้วย multi time frame ทุกครั้งที่ราคา CHoCH นะครับ ให้เราโน้ตไว้เสมอว่า High กับ Low จะกลายเป็น Liquidity เพราะการ CHoCH ครับ มันคือ trend sideways มันไม่ใช่ trend up หรือ trend down นั่นหมายความว่าราคาสามารถลงต่อไปแบบนี้ก็ได้เพื่อเป็น trend down หรือราคาสามารถลงมาติดตรงนี้ เพื่อไปต่อและสร้างเป็น trend up ใหม่แบบนี้ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเวลาเราเจอ CHoCH แบบนี้ ให้เราขยับออกมาดู High Time Frame ว่าในฝั่งซ้ายตรงนี้อะไรคุมอยู่ อย่างเช่นฝั่งซ้ายของกรณีนี้ เราจะเห็นว่า trend up คุมอยู่ แสดงว่าหน้า buy ยังได้เปรียบ แต่ถ้าหากฝั่งซ้ายนี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง แบบนี้จะเห็นได้ชัดว่า trend down คุมอยู่ ให้เราพึงระวังไว้ว่าการ CHoCH ตรงนี้ ราคาจะสามารถเทลงไปต่อได้ สิ่งที่เราทำได้คือ ให้เรารอราคากวาด liquidity แล้วสร้าง trend up ใหม่ หรืออีกแบบหนึ่งคือ รอราคาลงมาติด แล้วสร้าง trend up ใหม่ แล้วคอยให้ราคาย่อกลับมา แล้ว buy ในจังหวะตามเทรนเพราะฉะนั้นในจังหวะที่ CHoCH การ CHoCH ไม่ได้แปลว่าจะกลับตัวเสมอไป สิ่งสำคัญที่เราทำได้คือเราจำเป็นที่ต้องดูเทรนด์ให้ชัดเจน การเทรดตามเทรนด์จะช่วยให้เรามีwin rate ที่สูงขึ้น เราจำเป็นต้องดูmulti time frame ควบคู่กันไป ไม่งั้นคุณจะ SL แล้ว TP ไปตลอด และถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนั้น ทั้งหมดนี้คือวิธีการที่จะทำให้คุณรู้ว่า